สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ และวันนี้แมนจะพาไปชมที่ดินที่ติดถนนสายอีสานอีกหนึ่งเส้นนะครับ เส้นนี้จะเป็นหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับผมเป็นเส้นที่มีการจราจรการเดินทางคับคั่งมากเลยครับ เดี๋ยวไปรับชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ในตัวอำเภอหนองบุญมากครับผมอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับ แล้วก็จะใกล้ตลาดนัดใกล้ตลาดสดหรือว่าใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ และตรงบริเวณนี้ที่แมนได้ยืนถ่ายทำนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นใจกลางตัวอำเภอหนองบุญมากครับ ตรงบริเวณนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวแมนจะอธิบายให้ชมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวแมนจะพาไปชมที่ดินแปลงนี้กันก่อนนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าที่ดินเลยครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่ ห้า ไร่ สามร้อยหกสิบหก ตารางวานะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สองจุดห้า ล้านบาทต่อไร่ครับผม ยืนจากตรงนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามเลยนะครับ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเยอะแยะครับ แล้วก็มีรถสัญจรเยอะแยะเต็มไปหมดตลอดทั้งสายเลยครับ แล้วก็ตลอดทั้งวันด้วยครับ และแมนก็ขออนุญาตอธิบายถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ ตรงนี้ให้ฟังนะครับ ถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ จุดเริ่มต้นจะมาจากถนนมิตรภาพสายสองครับ เชื่อมต่อออกมาจากตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ ออกมาจากบริเวณครับ ตัวอำเภอสีคิ้วนะครับ และมารองรับถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ราชสีมาปราจีนบุรีนะครับ จึงเป็นถนนสายอีสานครับผม ที่เป็นจุดศูนย์กลางหรือว่าจุดศูนย์รวมในการเดินทางไปทำงาน หรือว่าเดินทางกลับบ้าน หรือว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับผม สำหรับแมนนะครับ ถ้าจะเดินทางไปเที่ยวทะเลระยองนะครับ แมนก็จะวิ่งตามถนนเส้นนี้ แล้วก็จะเข้าถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ครับ ไปทางปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา แล้วก็ระยองนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ ที่เดินทางมาจากระยอง ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานคร ปทุมธานีนะครับ แล้วก็ไม่อยากขับรถเข้าตัวอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ก็สามารถเลี่ยงออกมาทางหมายเลข ยี่สิบสี่ เส้นนี้ได้เลยครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะไปบุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี หรือว่าอำนาจเจริญครับผม และที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทิศเหนือกว้าง หกสิบแปด เมตร ทิศใต้กว้าง ห้าสิบ เมตร ติดถนน ทิศตะวันออกกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เมตร ทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นโฉนดเนื้อที่ ห้า ไร่ สามร้อยหกสิบหก ตารางวานะครับ เจ้าของที่ร้องขาย สองจุดห้า ล้านบาทต่อไร่ครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะเป็นที่ดินที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆเลยครับ และที่สำคัญครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ติดตัวอำเภอหนองบุญมากเลยครับ และตัวอำเภอหนองบุญมากครับ ก็จะเป็นอำเภอหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่มากๆเลยครับ ของจังหวัดนครราชสีมาครับ และที่ดินแปลงนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.ด้วยครับ เยื้องๆออกจากที่ดินเราประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครับผม ที่ดินของเราแปลงนี้จะอยู่คนละฝั่งกับปั๊มปตท.นะครับ ที่ดินแปลงนี้จึงเหมาะที่จะเปิดธุรกิจหรือว่ากิจการต่างๆครับ หรือว่าจะเปิดปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับ เพราะว่าจะอยู่คนละฝั่งกับปตท.ครับ สามารถมาเปิดปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ ปั๊มน้ำมันพีที ปั๊มเอสโซ ปั๊มเชลต่างๆได้เลยนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่กำลังพอดีเลยครับ เรียนเชิญนายทุนนะครับ ท่านใดที่อยากเปิดปั๊มน้ำมันที่ตัวอำเภอหนองบุญมากนะครับ เรียนเชิญมาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วก็สามารถมาสร้างรายได้นะครับ หรือว่าเปิดปั๊มน้ำมันตรงนี้ได้เลยครับ และถ้าหากท่านใดครับที่ชื่นชอบที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์แมนตามเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับผม ถ้าจะมาชมที่ดินสามารถโทรนัดวันเวลาแมนได้ครับ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามขอเอกสารขอหลักฐาน หรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่า location ต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็ location นะครับแมนจะทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คลิปวิดีโอทุกแปลงจะมี location ไว้อยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีปั๊มปตทครับ แหล่งชุมชนขนาดใหญ่หนองบุญมาก บ้านจัดสรร ตลาดนัด ตลาดสดหนองหัวแรด หรือว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นครับ โลตัสเอ็กเพนร้านขายยา ร้านขายของ ร้านขายอุปกรณ์อะไหล่ยนต์ต่างๆ ธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆ และอีกมากมายที่แมนได้กล่าวมานะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างสี่แยกอวยชัย ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างอำเภอเมืองโคราช ห้าสิบห้า กิโลเมตรครับ ใกล้ๆกับตัวอำเภอเมืองครับ ห่างแค่ ห้าสิบห้า กิโลเอง ห่างจากปราจีนบุรี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับ แมนจะได้มีที่ดินใหม่ๆให้ท่านรับชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ